วัสดีค่ะ มาจ้า เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ หาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดส่งออเดอร์เพิ่นจ้ะ แล้วก็ตัดขา ออกแล้วจ้ะ แต่ออกไม่เยอะ ป๊าด มาแล้วพี่น้อง ป๊าด สวยมาก ป๊าด อุ้ย ป๊าด ดอกใหญ่ค่ะย้อน โอ้ ยา เฮ้ย ไหน ขอถ่ายรูปแป๊บ ป๊าด อลังการงานสร้างอีหลี สุดยอดจ้ะ
And this Chutikan, she scared of pea, so she stay down for turn on and say, "Yon, Yon, Yon, come, come, come." No, no, come, come, come.
เออ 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 พ่อใหญ่มาเห็นไว้
Very big, very nice.
Yeah, perfect. นะคะ เก็บกองไว้ก่อนแล้วค่อยตัดขา สไตล์ตีคือเก่าค่ะ ค่อยจะเร็ว ตอนนั้นนะไม่ทันพ่อใหญ่ยอนเด้ เราไปเร็วจ้ะ ตัดขาชุบๆ ดอกงามแฮงจ้ะ เพอร์เฟกต์มากเลย ไม่มีอันนี้ด้วย ไม่มีอหย่างเกาะ ไอ้เห็ด เชื้อเห็ดนะคะ ขาวๆนั่นเนาะ ที่บ่ได้เอาขากล้องมา ก็มาสาดกันกับเท่าที่หมดละ Yeah, I see, I see. เก็บเลย เก็บอยู่ เก็บ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วตีบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งดีกว่า เพราะว่ามันช้าเนาะ ตีจะฟ้าวเก็บฟ้าวกลับจ้ะ จกก่อน จัดทีหลัง Yeah, got too much water. ดอกเล็กก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ เอาดอกใหญ่ไป เพราะมันซื้อราคาเดียวกันนะ ก็เลย ดอกเล็กเราไม่เอาไป เก็บไว้เผื่อมีลูกค้าเพิ่มเติม สวยมาก
Try to film this, but I have not to.
สวยมากอ่ะ สวยสวย ดอกใหญ่คักเนาะ นี่ค่ะ สวยเหลืองอร่ามงามตา โอ้ย สุดยอดเลย ให้มาดูบท เกือบมาไม่ทัน อันนี้สัตว์เพิ่นเล่นมั้งคะนี่ ให้พ่อใหญ่เก็บตรงหัว แล้วตีสิย่างไปเก็บข้างล่าง
เก็บข้างล่าง
เก็บข้างล่าง เก็บค่ะ โอนแมน
โอนแมน
นี่จากพ่อใหญ่มาก่อนค่ะ โอ้ย เห็ดได้น้ำหลายละ อุ้ย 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 เห็ดหนังไก่กำลังออกจ้ะพี่น้องนี่ กำลังมาเลยนี่ เห็ดหนังไก่เล็กๆ หนังไก่ส้มจ้ะ นี่ เห็ดหนังไก่สีส้ม เอาไว้ก่อน เจออีกหนึ่งกลุ่ม อื้อหือ ขาสวยๆ เมื่อยแล้ว ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อย นี่จ้า เห็ดมะพร้าวค่ะ กำลังงามๆเลย นี่ สวยนะยอน นี่กลุ่มหนึ่ง
Oh, you're gonna have two bags?
Yeah.
So which one we gonna fill up?
Whatever. Yeah. ไปจ้ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้ากลุ่มหนึ่งเหลืองๆ บ่ได้เห็ดแกะเนาะจ้ะ ได้เห็ดแกะไปนำเนี่ยจะดีแฮงเลยนี่ นี่ ว่ามันหนักนะจ๊ะ เห็ดแกะมันหนัก ถ่ายคลิปนำ เก็บเห็ดนำ วันนี้บ่ได้เอาติดหน้าอกมา สายเพิ่นขาด ก็เลยบ่ได้เอามาจ้ะ ที่พอจุดนี้แล้วก็ข้างบน โอ้ย ดอกบักใหญ่นะพี่น้องเนี่ย ปาด เก็บข้างล่างก่อน เก็บด้านล่างก่อน ตี้เก็บกองไว้คือเก่าค่ะ ตี้มาตัดขา ตี้บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตี้จะฟ้าวเก็บ เก็บกองไว้ก่อนนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ ถ้าแม่นอันมาอาทิตย์หน้านี่ค่ะ บ่เหลือเด้นี่ เพิ่นเริ่มเสียแล้ว พี่น้องถามตีมาอยู่ว่าตีบ่ได้เก็บเห็ดขายบ่ปีนี้ ก็มีเวลาเก็บส่งเพิ่นค่ะ สงสารเพิ่นเนาะ เพราะว่าปีนี้เห็ดมันน้อย เพิ่นประกาศหาคนซื้อ คนเก็บเห็ดขายอยู่เด้ เพิ่นลงในเฟซนะจ๊ะ เพราะว่าปีนี้ตีบ่ค่อยได้ส่งให้เพิ่น ก็มีเวลาค่อยไปเก็บจั่งซี้นะ บ่มีเวลาก็บ่ได้เก็บ ปกติมีหยังต้องเฮ็ดเยอะแยะเนาะ ก็เลยบ่ได้เก็บเนี่ย ตีมีเวลาตีก็ส่งออเดอร์ เอ้ย ส่งข้อความไปหาเพิ่นจั่งซี้นะ ว่าตีมีเวลาเก็บเห็ดให้เพิ่นแล้วจั่งซี้ เพิ่นก็จะส่งออเดอร์ให้ แต่ป่าปีนี้มันก็ย่างยากค่ะ เพราะว่ามันฮก ชุบ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน ดอกใหญ่ไปก่อนจ้ะ พุ้นน่ะ ข้างหน้าก็มีอีกจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวตัดขาก่อนพี่น้อง อุ๊ย ใครมาเก็บเล่นนี่ สัตว์ป่าละจ้ะนี่ มาจิกเล่น ดอกเห็ดเนาะ สะออนคักจ้ะ Ja, ja, just take. ดอกเห็ดนะจ๊ะ โอ้ ถ้ามาบ่ทันนี่ เสียหายหลายแสนนะคะ ดอกเห็ดใหญ่ส่ำหน้าตีเลย อื้อหือ ออกมาบ่ได้ แต่ก็ย่างมาเจอเห็ดแล้วค่อยถ่ายจ้ะพี่น้อง เพราะมันต้องย่างหา ฮะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวานมาข้างหน้าข้างหน้า เพราะว่า ใช้เวลาในการเดินค่ะ ยะ จะได้น้ำหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ เริ่มไปทางเขาแล้ว ชุบ ที่กองไว้ตัดขา ตัดขา ตามเวลา ถ้ามากับพ่อใหญ่ต้องทำเวลาเลยจ้ะ เพราะเราไปเร็ว ที่กะย่านนำ โอ้ย อันนี้เสียป่ะ ย่างขึ้นย่างลง ย่างขึ้นย่างลง พ่อใหญ่ เมื่อย ไปเร็ว เราบ่อันนี้เฮาเด้ เราบ่ถ่าเด้จ้ะ แต่ละห้องว่า โอ้ นี่ เฮาต้องเตรียมตัวแล้วเด้ ถ้ามันนั้นบ่ทันแล้วเด้ จะเห็นเห็ดเผิ้งหวานตรงนี้ แม่นบ่ บ่แม่นจ้ะ อันนี้คือเห็ดปวกฝรั่งจ้ะ นี่ จุ๊บ เดี๋ยวให้เจออีกแล้วกลุ่มหนึ่ง โอ้โห เกือบเฒ่าไปแล้วจ้ะ หอบหอบหอบ อื้อหือ ปานดอกอันนี้เลยเนาะ ดอกทองอุไรเลยจ้ะ ดอกใหญ่เพอเวอร์เลย Yeah, you should look inside. Up, up นู่นที่นู่น
On the tree also?
Yeah. แตกหมด
Yeah. Get
ที่ไหน
Here.
Let me see.
Think so. Maybe here, look.
Yeah, pick up.
And here also, but it's small.
นางแกะมาแล้วจ้า ขาเพิ่นใหญ่ๆจ้ะ ชุบนี่ ขาวจั๊วๆ มาทันเหตุการณ์พอดีจ้า แจ็คพอตอีกหนึ่งกลุ่ม สวยๆ งามๆเลยค่ะ เอา จัดการ นี่จ้า แจ็คพอตอีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มขาลง ดอกก็งามๆ
ฝรั่งเก็บ
ฝรั่งเก็บ ให้ฝรั่งเก็บ เมื่อย เมื่อยหลายจ้ะ เก็บ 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 เก็บดีๆ งามๆ แล้วตีเก็บฝั่งนี้ ดอกน้อยก็เอาไว้ก่อน เก็บเลย เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ and clean, clean, clean.
ชุบ จะเก็บนี่แล้วก็จะกลับแล้ว ค่ะ งามงามพี่น้อง ไว้สวยอยู่จ้ะ ได้มาคู่หนึ่งกับตะกร้าน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวดอกหนึ่งอยู่พี่ ตัดขา มาเอาตรงนี้ก่อน ดอกไหมจ๊ะ ดอกแข็งดีขนาดเลย แข็งสวย ขาสวย ชุบ นี่จ้า โอเคค่ะ เนาะ กลับบ้านกันแล้วนี่ค่ะ ตะกร้าหนึ่งกับกระคุหนึ่งอยู่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ ตีก็จะจบคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวตัดขาก่อน ส่วนข้างล่างนี่เป็นของพี่เพิ่นค่ะ นี่เราได้ประมาณ 4 กิโลครึ่ง อยู่ข้างล่างเนาะ เป็นเห็ดรวมคือกันค่ะ เดี๋ยวจะ ปะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ